มิง เออ เดี๋ยวป๊อปคือ เมื่อคืนเราคงเมาหนักกันมากเลยอะแล้วข้างนอกมันรกมากเลยป๊อป อายอะป๊อป คือป๊อปอยู่ในห้องก่อนนะเดี๋ยวนิ่มไปเก็บข้างนอกก่อนโอเคไหมโอเคนะอยู่ตรงนี้นะอย่าออกไปไหนนะ เออ มัน เออ พี่หมิงพี่ไปสัมมนาไม่ใช่หรอ
นิ่มหนีพี่เข้าห้องทำไมอ่ะ พี่ทำให้นิ่มตกใจเหรอ
อ๋อ เปล่าค่ะเปล่า
แต่งงานกับพี่นะ